สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับซันนะครับ กับ Sunny on Tour ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าในเมืองสถานีวัฒนวิจัยบ่อแก้วนะ ป่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะครับ เขาก็จะมีเนี่ยเป็นแบบสวนสนต่างๆ ให้เรามาถ่ายรูป เอ้ยน้อง <laughs> อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ แล้วน้องมาเดินตาม มาเดินตามพี่ทำไม อะไรอะนี่นะครับโอ้ต้นสนเยอะมาก วิวดีมาก อะไร น้อง น้องจะเอาอะไร น้องจะเอารองเท้า รองเท้าแตะพี่เหรอ เดินตามพี่จะเอารองเท้าแตะพี่เหรอ ไป อืม เนี่ย คือเขาก็จะมาถ่ายรูป ถ่ายวิวตรงนี้ ถ้าแบบยืนอยู่ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ถ่ายเข้าไปด้านในอะสวยมากเลยนะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากเนี่ย ตอนนี้คืออากาศเย็นสบาย คือไม่ถึงกับ ถ้าตอนนี้แดดออกแล้วก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ แต่ก็อากาศเย็น เนี่ย อู้บรรยากาศ <laughs> ดูน้อง น้อง อ่ะอ่ะอ่ะเอารองเท้า <laughs> เอารองเท้าไหมเนี่ย เอารองเท้าไปไหม <laughs> น้องดูเลิกลักนะ น้องดูเลิกลักอ่ะ <laughs> อืม ไปดูฝั่งด้านนี้กัน โอ้เนี่ย สวยมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันด้านนั้นคือเป็นทางเข้ามานะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศของผู้คนที่กำลังเข้ามาเที่ยวกันเยอะแยะมากเลย เนี่ย โอ้ย ตรงนี้อากาศเย็นตรงนี้แบบสวยมากเลย พระอาทิตย์ขึ้นกำลังแบบแดดอุ่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็จะมีแบบว่าต้นสนเยอะแยะมากมาย ให้เรามาถ่ายรูปกับต้นสน นี่ดูบรรยากาศก่อน สวยมาก เดินเข้าไปด้านในได้ ก็คือป่าสนสนสนก็สนสนอย่างเงี้ยมีแต่ต้นสน เดี๋ยวถ้าเราลองมาดูด้านนี้ ฝั่งนั้นนุ่นมีหลวงพี่มาสองรูป หลวงพี่มาเที่ยวป่าสน แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ โอ้ นี่ไง เป็นของออสเตรเลียเหรอ โอ้ ดูฝั่งด้านนี้สวยมาก เออ สถานที่ท่องเที่ยวนี่คือมันก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เป็นพาเรามาดูป่าสนมาถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศ เอ่อ ของต้นสนต่างๆนะครับ ทุกคน นะ แล้วก็เดิน วนเดินดูบรรยากาศอะไรประมาณนี้แหละ อืม อืม ด้านหน้านี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อพันธุ์เขาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้อะ น่าจะเป็นชื่อพันธุ์นะ เพราะว่าเขามีติดป้ายบอกไว้นะครับ อันนี้ก็จะแบบว่า เนี่ย มีแบบบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายด้านหน้าว่าป้ายด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ก็เดินชมบรรยากาศอยู่ฝั่งด้านนี้แหละ อ๋อ อาจจะนะ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนี่ย มันจะเป็นชื่อต่างกันน่ะ อันนี้ปาทูล่าเหรอ ไม่แน่ใจ ว่าว่าเขาอ่านว่าพาทูล่าหรือเปล่านะ น่าจะ เออ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ละพันธุ์เขาน่าจะติดป้ายบอกว่าแบบแต่ละพันธุ์มีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ใน สวนสนตรงนี้ อันนี้สวนสนเชียงใหม่เนี่ย ไม่ ไม่ใช่สวนสนปฏิพัฒน์ <laughs> สวนสนปฏิพัฒน์นั่น เอ่อ ไปทางประจวบไปทางหัวหินนะ อ๋อ นี่ไง ใช่ใช่ น่าจะเป็นชื่อพันธุ์แหละคิดว่านะ เนี่ย เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งเห็นไหม เนี่ย เป็นคนละชื่อกับเมื่อสักครู่นะครับ เอ่อ ไม่กล้า ไม่กล้าอ่านชื่อเลย ไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่านชื่อผิด <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบว่าอยู่ บริเวณ เอ่อ เชียงใหม่นะครับ ก็เนี่ย มีแบบ สวยงาม บรรยากาศดีมาก อืม เขาก็จะมีแบบเดิน ยาวไปทางฝั่งด้านนู้น ฮะ ดูบรรยากาศก็ โห อลังการอยู่นะ ถ้าเราใช้แบบกล้องที่เป็นเอ่อแบบ ภาพกว้างๆนิดนึงนะแล้วก็ถ่ายเนี่ยโอ้โหสวยมากเลยเพราะมันจะเห็นต้นต้นสนเห็นแบบเห็นต้นเห็นใบแต่ถ้าใช้กล้องแบบที่ภาพมุมแคบนิดนึงอ่ะมันก็จะเห็นแค่ต้นเล็กๆ <laughs> แล้วต้องใช้แบบภาพถ่ายกว้างๆกว้างหน่อยนะครับ สวยมาก อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหลังด้านหลัง นู่นเขาอยู่แต่ด้านหน้ากันเขาไม่เข้ามาด้านในกันเลยอ่ะ <laughs> เราเดินเข้ามาด้านในคนเดียว ด้านหน้าของเรานี่คือต้นรักใหญ่นะครับ คือยังไงไม่รู้อะ แต่คือเขาบอกว่าต้นรักใหญ่ คือมันมีความ อ่าอยู่ในตระกูลอะไรสำคัญอะไร อันนี้ไม่แน่ใจถ้าใครรู้เนี่ย บอกได้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ต้นรักใหญ่ อ๋อ ด้านไหนด้านในก็มีที่จอดรถนะ เหมือนจะเป็นแบบที่พักหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ คืออันเนี้ย <laughs> อันเนี้ย คือเรามากับเอ่อกรุ๊ปทัวร์นะครับ ทัวร์หารเฉลี่ย ก็คือมากับรถตู้เขาเขาก็จะพาแบบมาแต่ละที่มาแบบลงแต่ละที่แต่ละที่อะไรเงี้ยเราก็จะพาแบบ ให้ทุกคนได้มาดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะถามว่าแบบมายังไง อันนี้คือ ไม่สามารถแจ้งได้ <laughs> เพราะว่าเราก็มากับรถ ตู้เหมือนกันนะ เนี่ย อู้บรรยากาศดีอ่ะด้านหน้าเหมือนก็จะเป็นแบบ สำนักงานอ๋อด้านหน้ามันจะเป็นสำนักงานนะครับสำนักงานแล้วก็จะเป็นที่จอดรถเล็กๆน้อยๆอยู่ฝั่งด้านนี้ อันนี้ก็จะหมดละ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องเดินออกไปแล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวรถตู้เขาปล่อยทิ้ง <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาขึ้นรถหมดแล้วอะแล้วเขาแบบเฮ้ยลืมเราปล่อยไว้สวนสนตรงนี้ แย่เลย โอ้โห ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆสบายๆนะ ถ้าใครมานี่คือ มาแบบเตรียม เตรียมแบบ memory card ของกล้องมาเยอะๆเลยนะ เพราะว่า มันสวยทุกมุมนะ ถ่ายออกมาแล้วคือแบบเนี้ย มันก็จะประมาณเนี้ย มุมมันก็สวย โอ้ อากาศก็เย็นสบาย โอ้ <laughs> ถามว่า ตรงนี้มีอะไรเที่ยว <laughs> ไม่มีอะไรเที่ยวหรอก ถ่ายรูปอย่างเงี้ย คนเขาลงมา ลงมากันก็ถ่ายรูปปุ๊บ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 ข้างหน้ากัน แต่ว่าเราก็จะพาเดินชมบรรยากาศ ภายในนะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยถ่ายรูปเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามาเที่ยวก็จะมาดูบรรยากาศ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันนี่แหละ ให้เห็นด้วยกันว่า บรรยากาศมันเป็นยังไง โอ้ยอากาศมันก็เย็นๆอยู่นะ โอ้โหเนี่ย มุมตรงนี้สวย อืม ด้านนี้ก็จะ เขียวชอุ่มอ๋อมันลงไปแบบด้านล่างก็จะเป็นแบบ เหมือน ลงไปภูเขานะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบขึ้นภูเขามาฝั่งด้านนี้ สวยดีนะ คือตรงเนี้ยถ้าสมมติเรามาแคมปิ้งก็แบบมากางเต็นท์มา เอ่อค้างคืนค้างแรมกางเต็นท์ทำกับข้าวสังสรรค์กันตรงนี้แบบดีมากเลยนะ บรรยากาศมันดีอ่ะ อยู่ติดกับถนนใหญ่ด้านหน้าเป็นถนนใหญ่นะครับ อยู่ใกล้ๆเอง สามารถที่จะ ขับรถมาแล้วก็ มาแบบแวะถ่ายรุ่งถ่ายรูปตรงนี้ได้อู้ตรงนี้แดดอุ่นมาก เจอแดดแล้วทุกคน แดดไม่ร้อนเลยนะ แดดอุ่นมาก เนี่ยบรรยากาศของคนก็กำลังถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปแล้วมันก็สวยงามอ่ะ อืมเนี่ยเนี่ยเขาจะถ่ายแนวนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแนวนี้เหมือนประมาณแบบถ่ายเข้าไปด้านในแล้วก็ยืนตรงกลางถนนนะแล้วถ่ายเข้าไป มันก็จะเป็นวิวแบบโหอลังการมาก แนะนำแนะนำถ้าใครมาก็อย่าลืมมานะ ที่เนี่ย ป่าในเมืองเป็นสวนสน ไปเดี๋ยวพาเดินชม บรรยากาศฝั่งด้านนี้ก็จะ อ่านู่น มีต้นสนเยอะแยะ คนก็จะเริ่มมาท่องเที่ยวกัน อืม อืม อ่ากลุ่มเราไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เออดู อ่ะเดี๋ยวพาแบบดูวิวฝั่ง เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่รู้นะครับ คืออยากรู้ว่าเขาทาสีทำไมอ่ะ กันอะไรหรือเปล่า คือเนี่ยมันจะมีบางต้นนะครับ บางต้นที่เขาทาสีระหว่างเนี้ย แต่บางต้นก็ไม่ทา ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาทาเพื่ออะไร กันงูเหรอ กันงูปีนขึ้นไปเหรอ หรือว่าอะไร หรือว่ากัน อะไรต่างๆนานา หรือบอกบอกสัญลักษณ์อะไรว่าแบบต้นนี้คืออะไรยังไง เนี่ยเต็มเลย มันจะมีแบบต้นที่เขาทาสีไว้กับต้นที่ไม่ทาสีอ่ะอย่างต้นเนี้ย ต้นนี้เห็นนะต้นนี้ก็จะทาสี ซึ่งต้นข้างๆกันไม่ทา ต้นนู้นต้นนู้นนู้นนู้นไม่ทา หรือว่าเขาบ่งบอกเป็นแบบ แยกเป็นพันธุ์แต่มันก็เป็นพันธุ์เดียวกันนะมันก็เหมือนกันนะ อืม ใครรู้บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ <laughs> คือมานี่ไม่รู้อะไรเลยนะ มาแบบงงๆมาแบบเออเออ ไป ไปดูด้านหน้ากันดีกว่า โอ้ เขาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยสวยงาม นำท้องเรื่อง นู่น หลวงพี่สองรูป น่าจะเข้าไปด้านในเหรอ เห็นหลวงพี่มาสองรูป มาถ่ายมาถ่ายรูปกัน ฝั่งด้านนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบที่จอดรถนะครับ เนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้เขาจะมีแบบป้ายไม่แน่ใจว่าเป็นป้ายอะไรคนเขาก็ถ่ายรูปกันเต็มเลย พาไปดู โอ้ฝั่งด้านนั้นก็มี ป่าสน ป่าสนหมดเลย ฝั่งตรงข้ามก็ป่าสนฝั่งด้านนี้ก็ป่าสน อ๋อ เขาจะเป็น สวนสนบ่อแก้วตรงนี้ อืม เขาเขียนแบบเป็นตัวหนังสือเขียนว่าสวนสนบ่อแก้ว เป็นไง สวนสนบ่อแก้วนะครับ สวยมาก ตอนนี้มาร้านกาแฟนะครับก็จะมีแบบกาแฟสดหลายร้านเลยแล้วก็มีร้านขายของอยู่บริเวณตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับสวนสนที่เรามาสักครู่เดียวนะครับอยู่ด้านนู้นที่เราไปถ่ายสวนสนกันแล้วก็มาบริเวณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีกาแฟสดอะไรบ้างเอออันนี้เป็นแบบว่าฟักทองมี ผลไม้ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาแบบร้านสวนสนกาแฟสดผลไม้ปั่นกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ อ๋อก็ อันนี้รู้สึกว่าจะมี อะไรอ๋อมีส้ม มีอะโวคาโดส้มเขียวหวานอะโวคาโดหกสิบเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยมีร้านหลายอย่างเลย เฮ้ย มี อ๋ออันนี้ อ้าวน้อง อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านข้าวอะไรแบบนี้นะครับอยู่ด้านนี้ ร้านอาหาร อืม เดี๋ยวเราไปดู ลองไปดูอันนี้ เขาเป็นแบบ เนี่ย ร้านกาแฟ หิมสนกาแฟสด ร้านนี้คนเยอะอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูฝั่งด้านนู้นว่า ร้านด้านนู้นมีอะไรบ้างเนี่ย มี ร้านกาแฟสด ห้วยห้อม อ่า เดี๋ยวเรา ลองไปดูร้านด้านนี้ดีกว่า อืม อันนี้เขาก็จะมีแบบนี่ไง มีขายแตงขายฟักทองฟักทองเยอะมาก มีแบบว่าของขาย มีเห็ดด้วย โอเค โอเค เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกันดีกว่านะครับ เอาร้านนี้แล้วกัน มีแบบเยอะแยะเลย มีชาอะไรด้วย อยู่ในนี้ เนี่ยเด็กกันในร้าน